สวัสดีนะคะ มุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลย มาอันบ็อกกันนะคะ ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เนื่องจากว่าว่างเนียนฝนตกเนาะตึงตกหนักซะด้วย ตึงบ้านมุกอ่ะ เป็นกำแพงไง เป็นกำแพงตึงก่อนแล้ว เวลาฝนตกหนักน้ำมันระบายออกไม่ทัน ถึงก็แล้วเกิดน้ำเข้าบ้าน ถึงเวลาฝนตกตกว่าคำคำมันนอนรับบายบายอยู่เนาะอยู่ว่าอยู่ในๆก็ท่วมแบบว่าท่วมเข้าในครัวเลย มาจากห้องหนองมา <laughs> ห้องหนองมาถึงเข้ามาถึงในครัวถึงหมูกันเหนื่อยอะเนาะหมูก็ต้องทำคนเดียวเนาะเพราะว่า ขี้การปลุกทุกคนเนาะหมูก็เลยตัดสินใจจริงๆมันท่วมไล่ไล่ต่อไล่คนเลียวแต่ไม่รู้ทำพรือถึงวันหนึงหมูก็คือช้อปปิ้งในลาซาด้าอยู่ไงถึงหมูด้านไปกดเห็นตัวนี้ไง ไม้กวาดรีดน้ำตึงหมกไม่รู้ว่ามันใจได้ไหมนะแต่ว่าหมกสั่งมา ในราคาแค่200กว่าบาท นี่ ตัวหมกก็คือสั่งเลยไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าหมกเหนื่อยอัน ไม่เป็นหมกไม่รู้อันเลย <laughs> มันเหนื่อยมากหมกก็เลยตัดสินใจสั่งเอาดูว่า มันใจได้ไหมมันใจดีไหมมันใจแล้วมันจะรีดน้ำออกหมดไหมนี่นะคะหมกก็ทำการ ตรวจเลขก่อนนะว่าสินค้าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ไม้ดามนะคะ ก็มีความยาวอยู่แบบนี้อยู่ยาวอยู่แบบนี้ แล้วก็ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาได้คดออกได้ ดึงออกได้นะคะ เดี๋ยวมาทำการต่อนะคะ หมุกได้นี่มา2ชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งมาเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้เหมือนกับว่า ถ้าเราทู่ไปทู่มา ถ้าว่าไอ้นี่ฮัก สมมติไอ้นี่ฮัก เราสามารถเอาไอ้เนี่ย ตัวเนี่ยมาเสียบต่อกับตัวนี้ได้นะคะเลนี่ นี่ไหมตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกันเลยไหม นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ซึ่งเราก็ใส่น็อตใส่น็อตนะคะ นี่ใส่น็อตนี่ นี่มือมุกก็คือเส้งมึกนอถ่ายยายน้องมา โอเคหมดแล้วนะคะ ในร่างไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็คือได้มา3ชิ้นนะ มุกก็มาทำการใส่ ลองใส่ดูนะใส่ไม่ยาก ไม่ต้องอ่านวิธีทำก็ใส่ได้นี่นะคะใส่ไปในบล็อกนี้เลย ในรูนี้เลยแล้วก็หมุน จะหมุนไม้ก็ได้หรือว่าจะหมุนดำกวาดก็ได้นะคะ เอาความสะดวกเลย หมุนปั๊บก็คือจับเลย อันนี้สามารถปรับได้ไหมนะไม่น่าจะไม่ได้นะแต่มันสามารถงอให้เรา รีดน้ำได้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย ไอ้นี่ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ ดึงออกไม่ได้นะ ดึงออกไม่ได้ นี่สามารถปรับได้ว่าเราจะเอาขนาดไหนอะไรล่ะนี่ นี่ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะเอาขึ้นใช่ไหม ซึ่งแต่ว่าเวลาเราจะรีด มันจะลง เราสามารถหมุนแบบนี้ได้ เพื่อย้าย เพื่อให้มันฉับ เผื่อเวลาเรารีดมันจะได้ไม่ต้องเดี๋ยวว่าหลุด ถ้าว่าเราจะปรับให้มันสั้น ถ้าเกิดว่าเราจะปรับให้มันสั้น เราก็มาหมุนตรงเนี้ย เมื่อเราเปิดฝาน้ำ นี่ ซึ่งเราก็ปรับให้มันสั้นได้ ถ้าเราอยากจะให้มันสั้นแบบนี้ เราก็ล็อกเอาไว้แบบนี้ ล็อกที่ตัวมันเลย นี่ แต่อยากให้ยาวก็แบบนี้ โอเค ก็ได้มาแล้วนะ ที่รีดน้ำนะคะ เพราะว่าที่บ้านมุกอะ ความจริงมุกเคยเห็นหลายหนแล้วเนาะ ถึงแรกก่อนอะ มันไม่เข้าน้ำ น้ำอะมันไม่เข้าในบ้าน มุกก็เลยไม่สั่งซื้อเนาะ ถึงพอมาหว่างนี้แหละก่อน มุกประมาณแหละวันแหละ นานแล้วแหละ มุกก็ซื้อจากตะเวนตี้โฮมเนาะ แต่ว่าของตะเวนตี้โฮมมัน 20 บาทเองเนาะ ถึงน้องมันอันเล็ก ถึงพอเรารีดไปกัน พอเรารีดน้ำออกกัน มันอันเล็กแล้ว มันไม่ได้อันใหญ่แล้ว มันก็คือรีดได้ไม่ทั่วถึงนะ มุกก็เลยสั่งอันนี้ ไม่รู้ว่าใช้ดีไหม ค่อยแลเวลาน้ำท่วม เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปใหม่วันไหนที่ว่าน้ำท่วมห้องมา เดี๋ยวจะมาทำคลิปดูว่า เฮ้ย มันใช้ได้ไหมนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นฟองน้ำนะ มันเหมือนกับฟองน้ำ โอเค ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องมุกสตูลรีวิวด้วยนะคะ